ไหนน้องๆสองคนรู้ข่าวหรือยังที่มีพี่คนหนึ่งไปช่วยพี่ที่เขาแบบประสบอุบัติเหตุ
อ๋อเออเห็นอยู่พี่ผู้ชายใช่ปะ
ใช่เมื่อวานตรงแยกคลองประปาคือมีพี่คนหนึ่งเขาขับมอเตอร์ไซค์มาโดนรถเฉี่ยวแต่ที่แบบเราอึ้งก็คือกำลังพลของกองทัพไทยจ้าหยุดรถแล้วก็ไปช่วยเขา
โอ้ยดีมากเลย
และที่ไปกว่านั้นคือเขาพาไปส่งโรงพยาบาลด้วย นี่แอบเห็น
คนเจ็บเป็นยังไงบ้าง
คนเจ็บเขาได้รับบาดเจ็บพอสมควรเลยเนี่ยเห็นเขาส่งกันมาในกลุ่มด้วยนะ คือชื่นชมพี่เขามากๆเลยเพราะว่าแดดมันร้อนมากแต่พี่เขาอะหยุดรถช่วยพี่คนนี้ที่โดนรถเฉี่ยวเหมือนช่วยแบบเพื่อนมนุษย์ด้วยกันน่ะแล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลแล้วแบบน่าชื่นชมตรงเป็นกำลังพลกองทัพไทยด้วยอะ ทำดีต้องชื่นชม
แม้ไม่มีใครรู้แต่เรา รู้ว่าเรานั้นทำเพื่อใคร ไม่ว่าวันพรุ่งนี้ มันจะเป็นเช่นไร ก็จะไม่เสียใจ กับสิ่งที่เราได้ทำ